หน้าที่ของมนุษย์ หน้าที่ของคนเราไม่ว่าชนชาติไหน หน้าที่ก็คืออยากมีความสุข หลีกหนีความทุกข์ทั้งปวง อยากมีอายุยืน ร่างกายแข็งแรง และมีฐานะสามารถเลี้ยงดูได้อย่างร่ำรวย หรือสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขในครอบครัวและบริวาร ทั้งรูปการบริหารของรูปบริษัท หรือท้องถิ่นหรือการบริหารประเทศให้อย่างมีสงบ เพราะถ้าประชากรมนุษย์หรือคนเราทุกชาติทุกภาษาแข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน มีสถานที่ดูแลสถานที่รักษาสุขภาพร่างกาย และต้องการให้พลเมืองหรือคนเรามีการศึกษามีการเรียน การศึกษาได้ตามกำลังสติปัญญา มีสถานศึกษาสนับสนุน และให้ช่องทางในการที่จะมีปัญญาจากการเรียนรู้ เรียกว่าให้มีความสามารถตามแต่สติปัญญาของแต่ละคน ร่างกายแข็งแรง มีปัญญาคือไม่โง่นั่นเอง แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมนุษย์ได้มาไม่พร้อมมูลไม่เหมือนกัน ตามแต่กำลังของบุญแต่ละคน คนเราบางทีอายุไม่ยืน จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ ตั้งแต่วัยอ่อน วัยเด็ก วัยรุ่น วัยกลางคน วัยแก่ชรา ก็ไม่รู้เวลานั้นจะมาเมื่อไหร่ และสังขารร่างกาย บางคนก็ได้ สามสิบสอง ร่างกาย ได้ครบ สามสิบสอง มา แต่ก็ไม่สามารถที่รักษาร่างกายให้ครบตามจำนวนนั้นได้ เพราะว่าตัวเองได้เกิดเหตุสิ่งที่ไม่คาดฝัน หรือสิ่งอุบัติเหตุทำให้ร่างกายส่วนหนึ่งส่วนใดพิกลพิการไป สิ่งเหล่านั้นก็มาจากวิบากกรรม อันละเล็กละน้อยของมนุษย์ของคนเราไม่ว่าต่างชาติต่างศาสนา ถ้าผู้ฆ่าก็ย่อมคือมีทำให้อายุสั้น ถ้าคนรักขโมยมาข้ามชาติ ฉ้อโกง คอร์รัปชัน ฉกฉวย ฉ้อฉล วิ่งราว ก็จะทำให้ทรัพย์ตัวเองเนี่ยสูญสลายได้โดยง่าย ได้มาก็ไม่เต็มอิ่ม ใช้มาแล้วก็ทำให้วอดวาย ถ้าประพฤติผิดในกาม สมสู่ไม่เลือกหน้า ก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยสัมสอนในสุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์มีโรคเบียดเบียน ถ้าพูดปดพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดเหยียดหยามทิ่มแทง หรือพูดฉวัดเฉวียงพูดเอาดีใส่ตัวแล้วก็ใส่ร้ายผู้อื่น ก็จะทำให้ ไม่มีคนน่าเชื่อถือนับหน้าถือตาสติปัญญาต่างๆก็บกพร่อง ทำให้ตำแหน่งการงานก็ถูกขัดขวางทั่วไป และทำให้ร่างกายส่วนหนึ่งส่วนใดของเราพิกลพิการ แต่ถ้า ดื่มยาเสพ สุรายาเสพติดก็ทำให้สมองฟั่นเฟือนหรือเป็นผู้นำไปค้าขายหรือว่านำจำหน่ายจ่ายแจกแยกให้คนช่วย การบริโภคก็จะทำให้สติปัญญาและทรัพย์ของตัวเองก็วอดวายไปโดย ใช่เหตุ เพราะทุกคนต้องการความแข็งแรงต้องการชีวิตที่ยืนยาว ตัวเองก็ต้องมารักษาศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดเพ้อเจ้อมดเท็จต่างๆใส่ร้ายผู้อื่นเอาดีใส่ตัวแล้วใส่ร้ายคนอื่น ไม่ดื่มยาเสพติดไม่ ไม่เรียกว่าทำลายชีวิตตัวเองด้วยให้สมองเนี่ยฟั่นเฟือนตัวเองเนี่ยให้นำจิตมาไว้ในกายให้นำใจมาไว้ในตน ให้อยู่ในจุดตำแหน่งเดียวกันอยู่นานๆไม่ขึ้นไม่ลงไม่ให้กระเพื่อม เราจะมีความสุขสำรวมอยู่ใน ศีลเราก็นั่งสมาธิทำทานเพื่อให้บุญของเราขยายและอายุเราจะยืนยาวตามที่ ทุกคนต้องการอายุยืนแข็งแรงและร่ำรวย